ทุกวันนี้นะคะ ตาหวานมากขึ้นแล้วก็ละมุนมากขึ้นค่ะ มีคนชมด้วยเยอะมาก <laughs> ทำออกมาแล้วธรรมชาติมากค่ะ ดีมากเลย ตาสองชั้น Celeb Eye สวยเป็นธรรมชาติต้องที่ APEX ค่ะ ปัญหาหลักๆของหนูเลยนะ ฟ้าจะเป็นคนที่ตาโตอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีชั้นตาที่ชัดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันมีปัญหาที่หนังตาเราเนี่ยค่ะ มันตกลงมาแบบนี้ทำให้เราดูง่วงแล้วเราดูหน้าเหวี่ยงอยู่ตลอดนะคะ คุณหมอก็เลยให้คำแนะนำว่าถ้าจะให้ดูแบบหวานขึ้นละมุนขึ้นก็แค่ตัดหนังตาออกนิดเดียวก็สวยขึ้นแล้วค่ะ ตอบโจทย์หนูมากๆเลย คือคุณหมอให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะ วันนี้นะคะฟ้ามา follow up นะคะ ตาของฟ้าเองค่ะ ครบหนึ่งเดือนแล้วจ้า ทุกวันนี้นะคะ ตาหวานมากขึ้นแล้วก็ละมุนมากขึ้นค่ะ มีคนชมเยอะมาก <laughs> เพื่อนทักเยอะมาก ไปทำอะไรมา ทุกคนไม่ได้สังเกตเลยว่าหนูไปทำตามา เพราะว่าแผลมันแทบไม่เห็นเลยจริงๆนะคะ เพื่อนก็บอกว่าอุ๊ยดีมากเลย เพื่อนจะตามมาทำที่นี่ด้วย ตาสองชั้นเทคนิคเกาหลี สวยเนียนไม่เป็นรอยแผลต้องที่ APEX ค่ะ